คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กคศ Let's Listen Podcast ดีๆจากสำนักงานกคศกลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยค่ะดิฉันนางสาววินาทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะกระทรวงศึกษาธิการได้มีการจัดงานวันครูครั้งที่หกสิบเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุขครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษาสร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำโดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการจัดงานวันครูค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ครูผู้วายชนพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลและพิธีบูชาบุรพาจารย์และระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ซึ่งจัดกันที่หอประชุมครุสภาค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีการมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาของหน่วยงานต่างๆรวมจำนวนเก้ารางวัลซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คนค่ะโดยในปีนี้ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญวันครูว่าครูจุดประกายความฝันผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสชีวิตให้เด็กไทยและได้มอบสารเนื่องในโอกาสวันครูสำหรับปีนี้ด้วยค่ะซึ่งเราได้นำเสียงจากสารที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะเราไปฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่สร้างคุณูปการแก่การศึกษาของชาติตลอดมา ครูเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าของชาติที่พัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้มีศักยภาพ ครูจึงเป็นผู้ที่มีพระคุณแก่ศิษย์ทุกคน ดิฉันได้มอบคำขวัญวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ด้วยระลึกถึงพระคุณครูอาจารย์ที่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เคารพรักในครอบครัวที่ให้ความรักความเมตตา ความปรารถนาดี เป็นผู้จุดประกายความคิด ความฝันให้แก่ศิษย์ รวมทั้งถ่ายทอดวิชาความรู้ และสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ให้คำชี้แนะ เป็นผู้นำความคิดให้ศิษย์ได้กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ทำให้ศิษย์ได้เรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งการประกอบสัมมาอาชีพ การเลี้ยงดูครอบครัว และการอยู่ร่วมกับคนในสังคม ครูเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ได้ต่อยอดความคิดและทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ศิษย์ได้มีโอกาสในการเลือกแบบแผนชีวิตที่มีความมั่นคงและมีความสุข ครูจึงต้องเพียบพร้อมด้วยทักษะความรู้ความสามารถและพัฒนาฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ซึ่งจะบ่มเพาะให้ศิษย์เป็นคนดีและคนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจของชาติ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม และความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมืองสืบไป ในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันในฐานะศิษย์ขอแสดงความกตเวทิตาคุณให้คุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่ศิษย์ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละเสมอมา พร้อมกันนี้ดิฉันขออวยพรให้ครูอาวุโส ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติภารกิจในการพัฒนาการศึกษาของชาติทุกท่าน ประสบแต่ความสุข มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และเปี่ยมไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เน้นย้ำว่าครูนั้นถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าของชาติที่เป็นส่วนสำคัญค่ะในการพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้มีศักยภาพครูจึงถือได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณแก่ศิษย์ทุกคนเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เคารพรักในครอบครัวผู้จุดประกายความคิดความฝันให้ความรักความเมตตาความปรารถนาดีถ่ายทอดวิชาความรู้รวมถึงสร้างประสบการณ์ชีวิตที่จะทำให้ศิษย์นะคะได้เรียนรู้และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพได้ในอนาคตดังคำขวัญวันครูที่ว่าครูจุดประกายความฝันผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสชีวิตให้เด็กไทยค่ะและนอกจากนี้ค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กล่าวคำปราศัยเพิ่มเติมในงานว่านโยบายรัฐบาลด้านการศึกษาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนมนุษย์ที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศโดยเร่งส่งเสริมผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยอย่างเต็มกำลังและความสามารถรัฐบาลจะส่งเสริมการเกิดและเติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมกระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุขให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนภายใต้หลักการการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตใช้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันมุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียมผ่านเครือข่ายการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัยได้มาตรฐานสากลภายใต้แนวคิดปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศเพื่อให้คนไทยทุกคนในทุกช่วงวัย ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะนอกจากนี้ค่ะ เนื่องในโอกาสวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำนักงานกคศก็ได้มอบของขวัญให้กับข้าราชการครูทั่วประเทศ ด้วยการเปิดให้คุณครูที่มีความประสงค์จะขอย้าย และมีคุณสมบัติที่สามารถย้ายได้ ลงทะเบียนเพื่อยื่นคำขอย้ายได้ทางออนไลน์ผ่านระบบ ที อาร์ เอส Teacher Rotation System ซึ่งจะช่วยลดภาระการจัดทำเอกสารคำร้องขอย้ายของครู จากเดิมที่ครูจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อเดินทางไปยื่นคำร้องขอย้ายที่ต้นสังกัด เป็นการยื่นคำร้องและยื่นเอกสารผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้กับการย้ายทุกกรณีค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความโปร่งใสในการดำเนินการ สามารถตรวจสอบได้ ปิดช่องทางการเรียกรับผลประโยชน์ระหว่างกระบวนการขอย้าย ซึ่งได้เปิดระบบให้คุณครูลงทะเบียนและยื่นคำร้องขอย้ายได้ ในวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คุณครูจะสามารถยื่นคำร้องขอย้ายได้ภายในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและเนื่องจากระบบ ที อาร์ เอส นะคะ เป็นระบบใหม่และถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาและแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันค่ะ ทางสำนักงานกคศเองก็อยากรับฟังปัญหาจากผู้ใช้งานเพื่อนำมาปรับปรุง และทำให้ระบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่ได้ใช้งานระบบแล้วติดปัญหาตรงส่วนไหน ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แจ้งปัญหาได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ เพื่อให้ทางเราได้รับทราบปัญหาและสามารถแก้ไขในตัวระบบเพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ สำนักงานกคศเองต้องขอขอบคุณและขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก็ถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอื่นๆ รวมไปถึงสาระน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดิฉันก็จะรวบรวมและนำมาอัปเดตกับคุณผู้ฟังกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ทุกท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube TikTok และ X ของสำนักงานกคศและเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งต่อไปเราจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น อยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast